สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขาหนึ่งนะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับรถที่พร้อมขายที่หน้าร้านเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับอยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับ รถที่จอดหน้าร้านนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับตอนนี้จะเป็นค่ายคูโบต้าถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับค่ายอื่นยังไม่ค่อยมีนะครับยันมาก็จะมีน้อยหน่อยแต่ก็มีนะครับมีสี่สิบห้าแรงสี่สิบเก้าแรงห้าสิบเอ็ดแรง นะครับ อ่าอัปเดตสินค้านิดนึงนะครับไม่ได้อัปเดตกันนานเลยนะครับช่วงนี้งานเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็อ่าขอย้ำเตือนนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อรถแทรกเตอร์มือสองนะครับโปรดระมัดระวังนะครับช่วงนี้เพจมิจฉาชีพเยอะนะครับแอบอ้างเป็นร้านนู้นร้านนี้นะเป็นร้านปัญญาแทรคเตอร์ก็มีนะครับผมหลอกโอนเงินมัดจำนะครับข้อควรระวังนะครับก็ อย่าโอนมัดจำก่อนนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีรถจริงหรือไม่จริงนะครับต้องวิดีโอคอลได้นะครับถ้าเป็นร้านจริงต้องวิดีโอคอลได้นะครับต้องเห็นหน้าร้านวิดีโอคอลได้นะครับถ้า เพจมิจฉาชีพนะครับจะวิดีโอคอลไม่ได้นะครับ อ่าอย่าไปโอนมัดจำก่อนละกันนะครับเห็นรถราคาถูกกว่าปกตินะครับถูกกว่าประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับระมัดระวังกันด้วยช่วงนี้เพจปลอมเยอะมาก วันนี้เรานำเสนอกับ รีวิวนะครับภายในร้านนะครับปัญญาแทรคเตอร์สาขาหนึ่งตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ เริ่มต้นกับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้อ่า สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ใหม่เลยนะครับ ถัดมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะครับคันนี้ใบมีดคันบน อ่าพร้อมโรตารี่เหมือนกันโรตารี่ใหม่เหมือนกันนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้ สองแสน อ่า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ ใครที่ต้องการหารถตระกูลเครื่องยนต์สามสูบนี่เลยครับสามสิบหกแรงสี่สิบแรงนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นคิดนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อม โรตารี่นะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ เอ็ม ห้าพัน ก็คันนี้เพิ่งเสร็จเนาะใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ขนาดสองเมตรนะครับตาช้าง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับรถเช็คปรับสภาพให้นะครับ นี่ เอ็ม ห้าพัน นะครับตระกูล เอ็ม ห้าพัน ถัดมาด้านในนะครับจะเป็นคูโบต้า แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับรถปีห้าเจ็ดนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนเป็นผานห้านะครับหรืออยากจะเปลี่ยนเป็นตัดหญ้าใหม่ก็ได้นะครับ หนึ่งจุดสอง เมตรเราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับ อ่ารถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่เลย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สามสิบสองแรงนะครับ รถเกี่ยว ดี ซี หกแปด จี นะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปีห้าหกนะครับคันนี้ก็ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ จะว่าไม่มีค่ายอื่นนี่ไง ยันมาสี่สิบห้าแรงม้านะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับสี่สิบห้าแรงม้า อิสกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ สี่สิบแรงม้านะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คูโบต้า แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คันนี้ราคาประหยัด สามหมื่น สามหมื่น บาท นะครับ อ่าเมสซี่หนึ่งแปดห้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ด้านนอกก็ยังมีอยู่ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับคันนี้ อ่าใบมีดด้านหน้าคันบนพร้อมโรตารี่นะครับอ่า สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ว้าวว้าว สามสิบหกแรงม้าคันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ว่าจะติดตั้งใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณใบมีดด้านหน้าใหม่พร้อมผานพรวนใหม่นะครับก็อยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่สิบเจ็ดแรงคันนี้เดิมๆครับรถไม่ได้ติดตั้งใบมีดด้านหน้ามานะครับใครอยากจะได้พร้อมโรตารี่นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสวยๆครับผม สี่เจ็ด เอส พี ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตัวรถพร้อมโรตารี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อ่าใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนี่เลย เบื้องต้นก็ ประมาณนี้ในที่สาขาหนึ่งแล้วก็รถตรวจเช็คด้านในนะครับมีอีกหลายคันอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจากค่ายนาซานะครับจากค่ายชูศิลป์ ซี เอส นะครับเป็นตัดหญ้านะครับ อ่า ซี เอส ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงพวก ripper ผานพรวนนะครับนี่นาซาผานพรวนเราก็มีนะครับสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับนี่ถังปุ๋ย นะครับผานทำรุ่นนั่นเองนะครับโรตารี่จากค่ายนาซาโรตารี่จากค่ายฟาร์มเทคนะครับ ผานพรวนผานบุกเบิกนะครับสนใจ รายการไหนโอ้เยอะแยะไปหมด ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสามสาขานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับ โปรดระวังมิจฉาชีพช่วงนี้เยอะมาก นะครับรับสายลูกค้านะครับว่างงไปหมดแล้วครับว่า ใช่ร้านจริงไหมอะไรไหมนะครับก็กดใน Google Map ก็จะเจอเบอร์โทรเจอป้ายร้านนี้แล้วครับ นะฮะโปรดระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับร้านจริงต้องวิดีโอคอลได้นะครับโทรวิดีโอคอลโทรแชทนะครับให้เห็นรูปภาพเห็นกันสดๆเลยนะครับถ้าร้านจริงก็วิดีโอคอลได้แน่นอนถ้าวิดีโอคอลไม่ได้ก็ร้านมิจฉาชีพครับโปรดระมัดระวังครับ ทุกคันส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้งสามสาขานะครับแวะมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ สาขาหนึ่งตลาดท่ามะเขือสาขาสองตำบลวังบัวแล้วก็สาขาสามบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถไถมือสองต้องปัญญาแทรคเตอร์ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ